ขอบคุณจ้า
อ่ะมา
ขอบคุณจ้า
จ้า พอดีมันหมดแล้วอะจ้ะพ่อหนุ่ม
นี่ป้านี่อุตส่าห์โดดเรียนมากินเลยนะเนี่ยแล้วป้าจะรับผิดชอบยังไงค่ารถค่าเสียเวลาค่าเสียหายเนี่ยป้ารับผิดชอบได้ไหม
มาเป็นชุดเลยเว้ย ก็มันหมดแล้วจริงๆอ่ะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวป้าให้ค่าชดเชยนะ อ่ะ100ละกัน
โอ้ไม่เอาอะ100เองขอ1,000ได้ปะ
เงี้ยขอให้100เอา1,000ไปกินที่อื่นเลยไหมฮะไปกินที่อื่นเลยไหมนี่ไอเด็กน้อยกลับมาก่อนดิ
ป้าทำไมโมโหขนาดนั้นล่ะครับ
ป้าขอโทษทีจ้ะป้าลืมตัวไปหน่อย <laughs> วันนี้มันหมดแล้วอะจ้า
ไม่เป็นไรแล้วครับไว้วันหลังผมมากินนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
รูปหล่อซะด้วย ไอเด็กน้อยเรียกตั้ง1,000
แก ปล่อยเขาเถอะเรากินกันเถอะ
ฉันก็หิวแล้วกินดีกว่า
แม่ เย็นแล้วอ่ะ เก็บร้านกลับบ้านกันเถอะ
ไปช่วยกันเก็บ ฟ้าใส แม่ถามจริงเหอะทำไมวันนี้ต้องมาต่อคิวกินขนมจีนด้วย
หนูหิวไงก็แม่ไปตลาดตั้งแต่เช้าเลยไม่ทำกับข้าวให้หนูกินหนูก็หิวสิหนูก็เลยต้องไปต่อแถวกินขนมจีน
พูดจริงเหรอ
จริง
อย่ามาเป็นข้ออ้างหน่อยเลยแม่รู้นะว่าเพราะอะไร
เอาจานไปล้างดีกว่า
สวัสดีครับคุณป้า
อ้าวพ่อรูปหล่อรับอะไรดีจ๊ะ
วันนี้เอาเป็นแกงเขียวหวาน1ถุงครับ
โอเคได้รอแป๊บนะเดี๋ยวป้าตักให้
ได้ครับ
อ่ะได้แล้วจ้าพ่อหนุ่ม
ได้ครับอันนี้เงินครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
โอ้โห หอมมากเลยได้กินทักทีขนมจีนแกงแดงไข่เป็ดของป้าเนี่ย โอ้โห อร่อยสมคำล่ำลือ นี่ลือไปทั่วมหาลัยเลยเนี่ยว่าขนมจีนแกงแดงไข่เป็ดของป้าเนี่ยอร่อยที่สุด เอามานี่ ไม่กินอ่ะ โอ้โห มีสองจานซะด้วยอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากิน
พ่อสายกินเสร็จหรือยังไปซื้อไข่เป็ดให้แม่หน่อย แม่จะทำแกงเพิ่ม
แม่แม่แม่ เป็นลูกแม่ค้าขายขนมจีนเหรอแล้วทำมาเป็นยืนต่อแถว นี่อายเหรอที่มีแม่เป็นแม่ค้าขายขนมจีนอ่ะ
เป็นลูกแม่ค้าขายขนมจีนแล้วมันทำไม ขนมจีนที่แกกินอยู่อ่ะก็ขนมจีนของแม่ฉัน
ทำไมก็แค่กินเองทำไมอ่ะพูดไม่ได้เหรอ
นี่จะเถียงกันอีกนานไหมไปซื้อของให้แม่
ค่ะแม่
ฟ้าใส เรื่องที่แกแอบชอบพี่บอลน่ะ แกได้ความคืบหน้าถึงไหนแล้วอะได้บอกพี่บอลบ้างยัง
ก็โอเค แต่ว่า ฉันขอแกช่วยเรื่องหนึ่งได้ไหมอะ
ช่วยอะไรอะ
เนี่ยฉันขอแกเอาไปให้พี่บอลหน่อยได้ไหมฉันไม่กล้าไปอ่ะวันนี้วันเกิดเขา
ทำไมแกไม่เอาไปให้เองล่ะ
ก็ฉันเขินนี่
ก็ได้
ขอบใจนะ อย่าไปบอกพี่เขานะว่าฉันเป็นลูกแม่ค้าขายขนมจีนอ่ะ
รู้แล้วนะ ไหนดูสิแกซื้ออะไรให้พี่บอล อุ๊ยซื้อเสื้อให้ซะด้วย ป้าจ๋าเอาขนมจีนจานหนึ่งจ้ะ
ไม่ขาย
ทำไมไม่ขายล่ะฉันเป็นลูกค้าแล้วก็อีกอย่างเป็นเพื่อนฟ้าใสด้วยนะจ๊ะ
เป็นเพื่อนกับลูกสาวฉัน และทำอะไรไว้กับลูกสาวฉันน่ะยังจะมีหน้ามากินร้านนี้อีกเหรอ
ป้าพูดอะไรอ่ะฉันไม่เห็นเข้าใจเลย นี่ ฟ้าใส ทำไมแกถึงมากับพี่บอลอะแล้วทำไมจับมือกันมา พี่บอลคะ คือพอดีว่าหนูเห็นว่าวันนี้วันเกิดพี่ หนูก็เลยซื้อของขวัญมาให้พี่อะค่ะ
จะดีเหรอ
ดีสิคะ คือว่าพี่บอล หนู แอบชอบพี่บอลมานานแล้วนะคะ พี่บอล คือหนูมีความจริงจะบอกพี่อย่างหนึ่งด้วย ฟ้าใสอะเป็นลูกแม่ค้าป้าไก่อะค่ะป้าไก่ที่ขายขนมจีนฟ้าใสเป็นลูกของแกอะค่ะ ฉันก็ชอบพี่บอลนะ
นี่ด้า เราสองคนอะเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ เพราะว่าแกอะ หักหลังฉัน พี่บอลคะของขวัญเนี่ยหนูเป็นคนซื้อเอง ด่ามาแอบอ้าง ว่าเป็นของเขาอะหนูอะตั้งใจให้พี่บอลนะคะเห็นว่าเป็นวันเกิด แล้วหนูก็ชอบพี่บอลมานานแล้วด้วยค่ะ
อันที่จริงอ่ะพี่ก็ชอบเราเหมือนกันแล้วพี่รู้นะว่าเราอ่ะเป็นลูกแม่ค้าขายขนมจีน พี่เลยไปกินทุกวันไง
พี่บอลคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะคะ หนูไม่กล้าบอกอ่ะกลัวพี่ไม่ชอบหนู
เรื่องมันก็เลยมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เราลองมาคบกันดูไหม
ค่ะ
เฮ้ย อุ๊ย แม่ดีใจกับทั้งสองคนด้วยนะลูก ขอบใจพ่อรูปหล่อนะที่เลือกลูกสาวแม่ ปีนี้ฟ้าใสเขาก็เรียนปีสุดท้ายแล้ว จะจบอยู่แล้ว ก็ ฝากลูกสาวแม่ด้วยนะ
ได้เลยครับแม่ บอลคิดมาแล้วครับแม่ว่า แม่ไม่ต้องขายตรงนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวบอลเนี่ยจะซื้อตึกตรงเนี้ย ให้แม่เปิดร้านขายใหม่ครับ
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
โอ้ยฟ้าใสนี่โชคดีจริงๆเลยที่ได้แฟนดีอะแม่ขอบใจมากเลยนะ อีกอย่างคุณก็ตาถึงนะที่เลือกลูกสาวแม่ เก่งและสวยด้วย
ต้องขอบคุณแม่ด้วยครับที่เลี้ยงลูกสาวมาได้น่ารักขนาดนี้
จ้าโอ้งั้นเดี๋ยววันนี้แม่ทำแกงแดงไข่เป็ดให้กินอีก
ได้เลยครับ
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
รสชาติอย่างนี้ผลงานฟุกชัวร์ ฟุกฟุก
ครับคุณเฮดมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
นี่แกเอาอะไรให้ฉันกินเนี่ยรสชาติไม่ได้เรื่องรสชาติอย่างกับน้ำ
น้ำล้างเท้าชัวร์
มาเขกทีหนึ่งสิฉันยังไม่ทันพูดเลยทำเป็นรู้ดีแล้วแกเคยกินเหรอไอ้น้ำล้างเท้าเนี่ยฮะ
ไม่เคยหรอกครับผมเห็นว่าคุณเฮดพูดก็เลยตามนะครับ ว่าแต่ต้มยำถ้วยนี้ไม่อร่อยหรอครับ ผมเห็นว่าคุณเฮดเนี่ยชอบทานต้มยำมากก็เลยไปสรรหาซื้อมาหลายร้านเลยแต่ก็ไม่มีร้านไหนอะถูกใจคุณเฮดเลยอะ
ก็นั่นนะดิ อันเนี้ยรสชาติก็ไม่ได้เรื่องฉันยังไม่เคยกินต้มยำอร่อยๆจากนายเลยสักครั้งนะ
งั้นเอางี้ไหมครับผมนึกออกแล้ว แล้วก็เปิดรับสมัครหาสาวๆสวยๆเนี่ยมาแข่งกันทำต้มยำ เพื่อจะได้เป็นการหาคู่ไปเลยไงครับคุณเฮด
มันจะดีเหรอ แต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะหาอะไรสนุกสนุกทำบ้าง
ว่าแต่คุณเฟอร์เขาจะยอมเหรอครับเพราะผมเห็นว่าคุณเฟอร์เนี่ยห่วงก้างคุณเฮดจะตาย
จะมาห่วงก้างอะไร คนเขากินเนื้อกันมันก็ทิ่มคอหรอก
จริงด้วย
ถ้าห่วงมากนักอ่ะก็ให้ลงสมัครแข่งไปด้วยเลยดิ
ผมเห็นด้วยครับคุณเฮด
เห็นอะไร
เห็นด้วยครับ
เออนายไปรับสมัครได้ละเออแล้วคัดมาแค่2 คนพอนะไม่อยากเลือกเยอะเดี๋ยวหลายใจ
รับทราบครับ
ดีเว้ยบริษัทงานการไม่ทำแข่งกินต้มยำ ลืมไปผลงานในฟุก
เฮ้ย มาเมื่อไหร่นะครับคุณเฮด ใจหมดเลย
เออแล้วเรื่องนี้มีคนมาสมัครเยอะปะ
เยอะมากเลยครับคุณเฮด ผมเนี่ยตาลายเลือกไม่ทันเลยอะมีแต่สาวๆสวยๆ
อู้
หมวยๆอึมๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ย แกจะทำไงก็ได้นะแต่ต้องคัดให้เหลือแค่2 คนเพราะสารรักฉันรับไม่ไหว
รับทราบครับ
เยี่ยม
คุณฟูคะ
ครับคุณเฟอร์ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันได้ยินว่าพี่เฮดอ่ะเขาเลือกคู่จากการแข่งขันทำต้มยำเหรอคะ พี่เฮดทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ พี่เฮดไม่เฟอร์อยู่แล้วนะคะ
คุณเฮดไม่เห็นบอกเลยว่ามีคุณเฟอร์เป็นแฟนอ่ะ มีแต่คุณเฟอร์นี่แหละที่ไล่ตามคุณเฮดอ่ะอะไรวะเนี่ย
คุณพูดอะไรนะคะ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ คือว่านี่เป็นความประสงค์ของคุณเฮดเขานะครับ ถ้าคุณเฟอร์สนใจเนี่ยคุณเฟอร์ก็สมัครสิครับ
<laughs> ให้ฉันเนี่ยนะคะลงสมัคร ไม่ค่ะคุณต่างหากที่ต้องให้ฉันผ่านเข้ารอบ
คงไม่ได้หรอกครับคุณเฟอร์คือว่าผมเนี่ยต้องทำตามขั้นตอนนะครับ
หรือคุณอยากเดือดร้อน
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการให้นะครับคุณเฟอร์ไม่ต้องห่วงครับ
ดีค่ะ
เรียบร้อยครับคุณเฮดผมได้ทำการคัดผู้สมัครให้เหลือ2คนเรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมมาก ไหนดูซิ คนแรกใช้ได้
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าไม่มีอะไร ว่าแต่ เฟอร์เข้ารอบมาได้ยังไง เฟอร์เขาทำอาหารไม่เป็นนะ
คือว่าเรื่องนั้นเนี่ย ผมไม่กล้าขัดคุณเฟอร์เขาแล้วครับเพราะว่าพ่อของคุณเฟอร์เนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเรานะครับ
ชัดเลย เทพทรู
จริงครับ
โอเคเข้าใจได้ งั้นนายเตรียมจัดการแข่งขันพรุ่งนี้ได้เลย
ได้เลยครับคุณเฮด เอาละและนี่คือการแข่งขันทำต้มยำของคุณ2คนบนโต๊ะมีวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วพวกคุณมีเวลา
4 ชั่วโมง
4 นาทีล้อเล่น40 นาทีคุณ2คนจัดสรรเวลาให้ดีถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้
ขอบคุณค่ะ
นี่ ยีหน้าจืด ฉันว่าแกยกธงขาวแล้วกลับบ้านไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องอาย
นี่ ยายคนสวยฉันจะบอกเธอให้นะตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยแม่ของฉันยังไม่เคยสอนให้ฉันสะกดคำว่าแพ้เลยอะจ้ะก็เลยไม่รู้ว่าจะยกธงขาวไปเพื่ออะไร
แกคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใครอ่ะ เน่ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงของพี่เฮดที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอ่ะหมายมั่นให้แต่งงานกันฉันไม่แพ้หรอกจ้ะ
<laughs> นี่ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าเธอเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนใหญ่โตแค่ไหนหรือว่าเป็นแฟนกับผู้ชายที่ชื่อเฮดอะแต่ว่าที่ฉันมาที่นี่วันนี้แล้วก็ตรงนี้ เพื่อที่ฉันเนี่ยจะชนะใจตัวเอง แล้วก็ทำงานที่นี่ต่างหากและฉันเนี่ยไม่ได้คิดอยากจะเป็นแฟนของแฟนเธอหรอกนะ
ฉันไม่เชื่อแกโกหกจริงๆแล้วอ่ะแกอยากมาจับผู้ชายใช่ไหมแกอยากเป็นแฟนรองประธานใช่ไหม ฝันไปเถอะ
นี่ยายคนสวยฉันว่านะก่อนที่เธอจะมาด่าฉันช็อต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 แบบนี้เนี่ยเอาเวลาไปทำต้มยำก่อนไหมโอ้โหสวยๆแบบนี้เนี่ยทำกับข้าวเป็นปะเนี่ยโอ้โหสวยๆแบบนี้เนี่ยทำเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย หม้ออยู่ไหนไปเอาหม้อก่อนดีกว่า
น้ำเดือดแล้วว่าทำไงอะ ใส่อะไรอะ ใส่มะนาวใส่มะนาว กลัว กลัว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมไฟมันร้อนแบบนี้ผิวก็เสียสิ อร่อยชัวร์ พี่เฮด <laughs> ทำไม อร่อยชัวร์ <laughs> ร้อนอ่ะ
ร้อย เฮ้ยยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยนี่ ไปเข้าห้องน้ำก่อนละกัน เฮ้ย ต้มยำของฉันหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ก็วางไว้ตรงนี้นี่นา จำได้ว่าเสร็จแล้วนี่หว่า นี่ยายคนสวย ทำไมต้องใช้วิธีสกปรกแบบนี้ด้วยฮะเธอใช่ไหมที่เอาต้มยำของฉันไปซ่อนอะ
นี่พูดบ้าอะไรของเธออย่ามามั่วนะต้มยำอะไรของเธอฉันไม่รู้เรื่องทำไม่เสร็จแล้วมาอ้างมากกว่า
ฉันทำเสร็จแล้วจริงๆนะก็เมื่อกี้นะฉันเอาวางไว้ตรงนี้ไปเข้าห้องน้ำยังไม่ถึง5 นาทีเลยเนี่ยกลับมาต้มยำของฉันก็หายไปแล้วอะก็อยู่กันแค่2 คนเนี่ย
นี่ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าฉันจะทำนะยีหน้าจืด ทำไม่เสร็จแล้วมาอ้างกลับบ้านไปไป เสียเวลา
โอ๊ยทำไงดีเนี่ย จะหมดเวลาแล้วด้วยอะทำไงดีอะวัตถุดิบก็ไม่เหลือแล้วเนื้อสัตว์ก็ไม่เหลือ โอ้เครียดอะ แตงโมเหรอ นี่คนสวยเอ้ยคนอย่างฉันเนี่ยไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะแม้จะเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิตฉันก็เหอะไม่รู้แหละยังไงวันนี้ฉันก็ต้องชนะ คิดเหรอว่าฉันจะยอมแพ้ แค่นี้ก็เรียบร้อย
ได้แล้วค่ะ
คุณ
เจอกันอีกครั้งนะครับ
นี่ทั้งสองคนรู้จักกันได้วยเหรอ
รู้จักสิครับ
รับเลยดีจ๊ะ
ขอโทษนะครับคือรถผมเสียอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วผมไม่มีเงินติดตัวเลยโทรเรียกช่างก็ไม่ได้ครับผมอยากจะรบกวนขอยืมเงินสัก1,000ได้ไหมครับ
รถเสียตรงไหนนะจ๊ะ
รถเสียอยู่ตรงหน้าปากซอยนู้นเลยครับผมเดินมาไกลมากเลยแต่ก็ไม่เจอใครเลยครับ ขอร้องนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมจะรีบเอามาคืนนะครับ
เดี๋ยวไว้มีค่อยมาคืนฉันก็ได้จ้ะฉันเปิดร้านทุกวัน
ขอบคุณมากครับ ซื้อแตงโมหน่อยจ้า
คุณอีกแล้วนะนี่แหมตั้งแต่เอาเงินมาคืนฉันเนี่ยก็มาซื้อแตงโมฉันทุกวันเลยนะ นี่คุณพรุ่งนี้เนี่ยฉันหยุดนะไม่ต้องมา
เอ้า คุณไปไหนอะ
นี่คุณฉันว่าฉันเนี่ยจะไปแข่งทำต้มยำเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยจะได้เป็นแฟนกับเจ้าของบริษัทอะไรนั่นด้วยนะแต่ว่าที่ฉันไปเนี่ยฉันไม่ได้อยากเป็นแฟนกับเขาหรอก ฉันเนี่ยอยากจะไปทำงานที่นั่น
อ๋อ ขอให้โชคดีนะคุณขอให้ได้งานนะ
ขอบคุณนะ กิน
งั้นผมเอาลูกหนึ่งวันนี้
ได้ลูกนี้เนาะ
ได้
รอแป๊บหนึ่งนะ อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณหลอกฉันอะ นี่เป็นถึงประธานบริษัทเลยเหรอ
ผมไม่ได้หลอกคุณนะครับ คุณต่างหากล่ะที่ไม่ได้ถามผม
โอ๊ย ไม่รู้แหละใครหรอกใครไม่รู้แหละ แต่เฟอร์อยากให้พี่เฮดตัดสินค่ะว่าต้มยำอ่ะใครถูกใช้ที่สุด ดูก็รู้ละว่าของใครชนะคนบ้าอะไรเอาแตงโมมาทำต้มยำ
โอ๊ยทำไมจะทำไม่ได้ล่ะฮะก็ ต้มยำแตงโมมังสวิรัติไงล่ะอย่าบอกนะไม่เคยได้ยินอ่ะ ไม่ใช่เพราะเธอหรือไงฮะที่เอาต้มยำของฉันไปซ่อนอ่ะไม่อย่างนั้นเมนูนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก
นี่ยายหน้าจืดแกหูตึงหรือไงฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ทำอะฮะ
เอ้าแกคิดว่าฉันตาบอดหรือไงฮะก็อยู่กันสองคนถ้าแกไม่ได้ทำแล้วใครจะทำล่ะฮะ
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ทำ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 
เฮ้ยผมทำเอง
ฮะ
ไม่น่ากินเลย มันไปเข้าห้องน้ำรู้ว่าจะไปเสริมสวยไม่ได้แล้วฉันต้องไปเสริมสวยด้วยเหม็นน่ะ
คุณเฮดคะ คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเหรอคะ
ที่ผมทำไปอ่ะ เพราะผมอยากจะทดสอบนะว่าพวกคุณจะแก้ปัญหายังไง
พี่เฮดคะพี่เฮดทดสอบอะไรอ่ะ
เฟอร์ พี่น่ะ ชอบเฟอร์แบบน้องสาวนะ แต่จริงๆแล้ว พี่ชอบโม
ฮะ
พี่แค่จะทดสอบโมน่ะว่าคู่ควรจะมาเป็นคู่ชีวิตพี่หรือเปล่า
พี่เฮดทำไมพี่เฮดทำแบบนี้ล่ะพี่เฮดก็รู้ว่าเฟิร์สชอบพี่อ่ะ
เรื่องความรักมันห้ามกันไม่ได้หรอกนะเฟอร์ พี่ขอโทษด้วยนะ
พี่เฮดตาต่ำ เฟิร์สจะไปฟ้องพ่อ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 
คุณเฮดคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบคุณเฟอร์เนี่ย ก็ไม่ควรจะไปเล่นกับความรู้สึกเขาแบบนั้นนะคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ผมขอชิมหน่อยนะครับฟลุก ขออาวุธหน่อย
เฮ้ยคุณเฮดอย่าให้ถึงขั้นใช้ความรุนแรงเลยครับ
ไม่ใช่ฉันหมายถึงช้อน
อ๋อ นี่ครับ อื้อหือ
ของผม นี่มันรสมือภรรยาชัดๆคุณโมครับ เป็นแฟนผมเลยนะครับ
นี่คุณพูดจริงเหรอคะ
จริงสิครับ ไม่มีอะไรจริงไปกว่านี้อีกแล้วครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ฉันเองก็โสดอยู่เหมือนกันนะคะ คุณเฮดนะคะ ว่าแต่แตงโมต้มยำมังสวิรัติของฉันเนี่ยอร่อยไหมคะ
อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ ต่อไปเนี้ยคุณทำต้มยำแตงโมมังสวิรัติให้ผมกินทุกวันเลยนะ
ได้ค่ะ
เออขอผมกินด้วยคนได้ไหมครับ เจ้านาย
ขัดจังหวะจริงๆเลยเอ้าฉันยกให้แกทั้งถ้วยเลย
ขอบคุณครับโอ้โห ไปแล้ว